สวัสดีครับพี่น้องบอกเฮาเลาะเล่นกินครับผม
มาตรฐาน
เอาละครับวันนี้มากินหากินปลานะครับทั้งศรีสะเกษนะครับอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านไผ่นะครับผมตำบลไผ่นะครับวันนี้ก็มาครับ พ่อแม่พี่น้องครอบครัวนะครับ ลุงป้าเอาอา เฮ็ดยังครับ ฮะเฮ็ดยังก็เฮ็ด เดี๋ยวไปเบิ่งกับเขาครับผม ฝ่ายแม่ครัวมาจากทางไหนครับ
โอ้ยมาแต่โพไซ มาแต่เมืองอุบลพุ่นละ
มุ่ง นี่ครับปลาเก๋งปลาเก๋ง
ไปเก็
นี่ครับเพชรน้ำเขาปุ่นพร้อมนะครับมื้อนี้
แม่ก็แต่งตัว
เจ้าภาพบ่นี่เจ้าภาพบ่นี่ เจ้าภาพตำมะฮุง
ตามบอกโอ้เจ้าพูดเลยพูดดีแดงจะปะเนี่ย
นี่ครับแม่เฒ่ากำลังตักต้มปลา
ไม่เท่าไม่เท่า
แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ทั้งผีลุงครับทั้งผีลุงย่างปลาครับพี่ ปลาเต็มระบบ นี่ครับเป็นบรรยากาศกินข้าวทงครับผม เทิงร่มเทิงอะไรโอ้ยร่มแม่งหลายมื้อนี้ นี่ครับทางพี่กำลังกิน มีต้มปลา ใหญ่สด ครอบครัวทั้งนั้นมาตลอดเอ็ดครับทั้งนั้น มาเก็บปลานะครับนี่ ใส่สุดว่ามันสิไปอันห่าง
ผมเป็นคนคั่วปลาครับผมไม่ได้เก็บปลาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ครับ
นี่ครับผมบรรยากาศ กินข้าวทงครับ ลูกชายก็กิน เป็นไงครับทางนี้แซ่บอยู่บ่ <laughs> นี่เขาทงทิ้งยัง คือมาแนมกล้องไงนี่ หาเจ๊ใหญ่มาครับเจ๊ใหญ่มานั่งพี่
มามาพี่น้องมาแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ครับป้านะครับผมเพิ่นเมาสาให้มื้อนี้ ครับผม มีครบ นี่ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับผมทางอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องนี่ โล่งครับ หลังจากงานวาวเลาะเล่นกินก็เดินทางต่อมาเลยนะครับผมนี่ ครับร่มนรกแตก ครับตอนนี้กำลังกินข้าวเที่ยงนะครับจูบมาแล้วสาหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมเดี๋ยวไปคน นะครับปลา
ย่างปลาย่างปลา
แม่ครัวมาตามเพื่อผู้ใส่
เปิดโคใจ
แม่วันไหนสัมผัสมีมาอยู่บ่ โอ้เฮ็ดปลาแดกความ
มาแล้วบอกแก้วบอกยังมีเพียบ เรียบร้อย
สัมผัสไม่ไงก่อน
ต้มปลาโอ้ยแซ่บเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าว
มายังครับมายังมื้อนี้
มากินปลา
ปลาดองมาบาดดอง แซ่บหลาย
นี่ครับ เมดวงคนเก็บปลานี่ครับ
เก็บปลาเก็บปลา
สุดยอด มุมเมาวัด
บอกแม่เบิด
ทางนั้นเฮียกับเจมันดอกทางนั้น
มาเด้อค่ะเด้อมามาแซ่บ
แล้วเราบ่ย่างปลา
เจ้าภาพนี่ครับผมกินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศล่มๆนะครับผมอยู่อำเภอราศีสไลด์นะครับพี่น้องบ้านไผ่ตำบลไผ่นะครับผม นี่ครับบรรยากาศกลางทงเลย
ลงแต่บ้านไผ่ตัวกี่พูดแล้วว่าบันที่สไลด์เลย
มาซีสไลด์
นี่ครับ ปลา
ต้มปลาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยต้มปลาคอยใหญ่อ่ะมา
นี่ครับนั่นแม่กำลังตัก
แซ่บแซ่บแซ่บต้มปลาคอยใหญ่ล่ะที่สไลด์ เอาต้มปลาบ่
เสือนะเสือ
เอายัง
หมด
หมดที่ไหน
ได้แล้ว
โอ้ยหมดเกินแล้วพี่น้อง ย่างปลาจนหมดเกินแล้ว
โอ้ยตักใส่ปลาแดกไว้อีกเลยแม่ เอาแดกไปก็จะมาเอาเตามาไว้เนี่ยมันตายโอ้
นี่ครับมีหอดบัวแดงไฟ นี่ครับพี่น้องโอ้ยปลาดุกครับ ปลาดุกหน้านี่พี่น้องทั้งที่ตะเกียบ ที่ไหนมาเอาจับหน่อยเก็บปลา มาทานนี่วะ
อย่างนี้มาทาน มาทานครับ
เอาแล้วอายแล้ววะ
ยกโป้หามยกโป้เนี่ย
ดีไม่ใหญ่ วันนี้รอเล่นกินเต็มระบบครับวันนี้ ตบปลาใช่ไหมครับ นี่ครับพอใหญ่ก็เฮ็ด
กำลังสิเฮ็ดนี่น้ำมาปุ่นนี่
พอใหญ่ น้องนะครับผม
มันก็ครบเสร็จมาแล้วนะ
ใหญ่กำลังนะครับผม เอาน้ำขึ้น จากบ่อนี่นะครับลองรุ่นกันนะครับเดี๋ยวจะชมบรรยากาศการเก็บปลานะครับพี่น้องว่าจะมีบ่อนะครับผม นี่เป็นบ่อที่3แล้วครับที่
ว่าทานมาทานเลยมาทาน
จะกำลังเฮ็ดหยังครับผม โอ้ย นี่ครับพี่น้องน้ำกำลังขึ้นนะครับผม นี่ครับน้องนี่กับพี่กายนี่ก็มานะครับผมน้อง ปีนี้ก็มาอีกนะครับผมจะเป็นยังไง ลูกไส้เรียนน้ำแล้ว นี่ครับบรรยากาศโดยรวม
เอามือปลาไม่ได้
แซ่บอยู่ป่ะจ้า
อ่ะ ยังไม่ได้กินเลย
เอ๊ะแซ่บอยู่ป่ะเย็นนี่
แซ่บ
คิดเบิ่มแซ่บป่ะ
ยังไม่ได้กิน
<laughs> ไม่ได้กินนะ นี่ครับโอ้ย จำ ได้ปาก รถข้าแล้วครับท่านผู้โอ้ เอา นี่พ่อใหญ่ได้ยังพ่อใหญ่
ผักนางขม
พ่อน้องคม
แกงใส่ปลา
แกงใส่ปลาล่ะพ่อน้องคมแกงใส่ปลา
แซ่บอร่อยดี
นี่
ครับผม
นี่พ่อใหญ่เฮาครับผมนี่เดี๋ยวพักน้องคมนะ แซ่บอร่อยดีเลย นี่ครับเดี๋ยวมีพ่อใหญ่
เต็มถุงเลย เออเท่านั้น
หลายเนาะพ่อใหญ่บ้านเฮาคือบ่หลายเนี่ย
บ้านเฮาบ่มี
ดังผมบ่แม่นดังสม
นางผมนางสม
แกงใส่ปลาแซ่บนะครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ
แซ่บแซ่บ
นี่ครับบรรยากาศการกินข้าวนะครับผม พ่อเฒ่าตานาย ลูกหลาน
ตัวใหญ่มันเป็นไหนวะ
ลงต้มนะ ลองลงไปเกียร์น้ำลอง เอาครับพวกนะครับ แล้วพี่น้องทำการแสดงนะครับผม กองเสีย กองเสียแบบลายครับ